สวัสดีจ้าสุผู้สุคนจ้า หลังเลิกงานมื้อนี้ก็ตอนนี้ก็บ่ายสองเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวแฮงจ้า แต่ว่าก็จะเฮ็ดเมนูง่ายๆจ้า ไปร้านอีกามามันก็เลยได้ อ่า พาสต้าไหมค่ะ เอ่อ พาสต้าของอิตาลีเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเมย์สิเอามาทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มไก่เนาะจ้าเนาะ ทอดออกมาเสร็จเรียบร้อย เป็นแบบนี้จ้า ใช้เวลาทำสิบนาทีจ้า การกินก็คือ ตัวนี้นะคะ ใส่แทนเกี๊ยวเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักกินก๋วยเตี๋ยวกินเย็นตาโฟจ้า ทอดกรอบๆแล้วก็สิได้รสชาติแซ่บคือเกี๊ยวเมืองไทยเลยจ้า บ่ต้องเสียเวลามานั่งพับนั่งห่อเด้อจ้าเด้อ เคล็ดลับเด้อจ้าเด้อ อยู่เมืองนอกใช้ชีวิตให้สะดวกสบายเนาะจ้าเนาะ แล้วอันนี้คือหน้าตาที่แมวทอดออกมาเสร็จเรียบร้อยจ้า แมวเอาไปกินกับน้ำจิ้มไก่เนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า กินง่ายอยู่ง่ายจ้า อันใดพอดัดแปลงได้กะเฮ็ดไปเนาะจ้าเนาะ ฝากสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะ ไปตามหากันเด้อ ยี่ห้อนี้ ห่อหนึ่งเนาะค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัมจ้า ราคา สี่สิบสอง โครนนี่ล่ะจ้า ถ้าแม่จำบ่ผิด โชคดีค่ะ สุผู้สุคน แซ่บๆจ้า ขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามาชม บ๊ายบายจ้า